สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ
ลิฟต์
วันนี้จะมีการ
ยังมาไม่ถึง
แถลงข่าวนะคะ
รอนิดนึงนะครับ
กรณีคณะกรรมาธิการการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบนะคะ
ท่านทิบดีจะล้มนะ
ได้เชิญผู้บริหารกระทรวงยุติธรรมไปชี้แจงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการบริหารเรือนจำค่ะ
ท่านสื่อมวลชนที่รักทั้งหลายครับ วันนี้ กระทรวงยุติธรรม อยากจะแถลง ในประเด็น สิ่งที่ สื่อมวลชนและพี่น้องประชาชน ตามอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ ม็อบราษฎร แล้วก็ ผู้ถูกกล่าวหา ที่เป็นบรรดา เยาวชน ที่ถูก คุมขัง กักตัวอยู่ใน เรือนจำต่างๆแล้วก็มีสื่อ วิพากษ์วิจารณ์จากข้อมูลที่ได้รับมา มี Facebook มีสื่อโซเชียลต่างๆดำเนินการตรงนั้นมา ในประเด็นแรก ผมอยากเรียนเรื่องที่กรรมาธิการ ของสภาผู้แทนราษฎร ให้ความสนใจ จะเชิญ ข้าราชการ และก็ข้าราชการการเมืองคือผม เลขานุการรัฐมนตรี ข้าราชการก็ตั้งแต่ปลัดกระทรวงลงไปจนถึง เจ้าหน้าที่ ในเรือนจำ ไป ชี้แจงไปดำเนินการ ผมเรียนว่าผมให้ความร่วมมือเต็มที่ ในการที่จะชี้แจง แต่ผมได้ลองศึกษาดู ในเรื่อง อำนาจหน้าที่ต่างๆรัฐธรรมนูญมาตรา129มาตรา129ตรงนี้ และมีคำอธิบายที่ออกมาในลักษณะ ในรูปแบบของการ เสนอเอกสารทั้งเอกสาร อิเล็กทรอนิกส์ และมันมีคำว่าคดีอาญาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ผมเกรงว่าประเด็น ในเรื่องของคำว่า เรื่องของคดีอาญา กรรมาธิการ จะไม่สามารถที่เรียกสอบสวนทวนความในเรื่องลักษณะนี้ได้ อย่างไร มากน้อย นะครับทำได้หรือไม่อย่างไรตรงนี้เนี่ย ก็ให้เจ้าหน้าที่ ของกระทรวง ในเรื่องของกฎหมายเนี่ยได้ตรวจสอบดูและเราจะทำงานกัน ตลอดในช่วง วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับว่าเราสามารถที่ให้กรรมาธิการไปได้แค่ไหนอย่างไร และในส่วนของ ผู้ต้องขัง นะครับที่ฝากขังอยู่เนี่ย ก็โพสต์ออกมาจะมีคนอื่นทำให้ หรือทำเองนะครับก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันนะอันนี้เราก็ไม่ว่ากัน ว่าตัวเองจะถูกทำร้าย และสุขภาพร่างกายเสียหายติดโรคอะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ย ซึ่งเราพิจารณาดูแล้วถ้าเราสามารถส่งภาพถ่าย ของ บุคคล ดังกล่าวที่เป็นที่สนใจของ ประชาชนตรงนี้ได้เอามาให้ดูว่าในขณะนี้ร่างกายสุขภาพยังแข็งแรงสมบูรณ์ดีอยู่นั้น ปัญหาก็จะหมดไป แต่ก็ได้ดูในระเบียบ นะระเบียบ ของราชทัณฑ์ ก็ไม่ค่อยอำนวยความสะดวกที่จะไป เอาภาพถ่ายต่างๆของบุคคล ที่อยู่ในเรือนจำออกมาให้สาธารณะรับรู้รับทราบ ได้ก็ยังเป็นปัญหาอยู่ผมก็เลยให้ ท่านปลัดกระทรวง เอาเรื่องนี้นะครับพิจารณาศึกษาดูเพื่อให้ อธิบดีกรมราชทัณฑ์เนี่ย ไปดูทีว่าเราแก้ระเบียบ เพื่อให้ความวุ่นวายทั้งหลายและความไม่เข้าใจตรงนี้มันหมดไปเสีย นะถ้าทำได้ก็จะทำในช่วงวันนี้พรุ่งนี้ แล้วให้ สังคมได้รับรู้รับทราบในขณะนี้เรามีภาพทั้งหมดอยู่แต่ว่าเราเกรงว่า นำเสนอออกไปแล้วมันอาจจะ เป็นประเด็นใหม่ขึ้นมาอีกแต่เรายืนยันครับว่า น้องๆทั้งหลายอยู่นั้น ปลอดภัยสุขภาพร่างกายสมบูรณ์ถึงแม้ว่าจะอดข้าวแต่ก็ไม่ได้อดน้ำไม่ได้อดนม ร่างกายก็ยังแข็งแรงสมบูรณ์ดีน้ำหนักอาจจะลดหายไปบ้างโลครึ่งโลมันก็เรื่องปกติธรรมดาถ้าคนทานน้อยมันก็ลดลงมาได้ ผมบางวันก็ลดไปกิโลนึงอย่างเงี้ยผมทานน้อยก็เป็นปกติธรรมดาของคนปกติทั่วไปเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเป็นใย ในส่วนของการดำเนินการต่างๆแล้วสิ่งที่ถามกันมากทำไมต้องไปตรวจโควิดตอนกลางคืน ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าโดยปกติแล้ว การตรวจโควิดเนี่ยไม่ได้ตรวจกันบ่อยพร่ำเพรื่อ ราชทัณฑ์เนี่ยมี เครื่องมือมีอุปกรณ์นะครับที่ใช้ในการตรวจเนี่ยประมาณที่ยังเหลืออยู่เนี่ย 16,000 ชุด เพื่อเตรียมการตรวจเราไม่ได้ตรวจพร่ำเพรื่อนะครับแต่ถ้ามีเหตุประการใดนะเหตุสำคัญประการใดที่ต้องตรวจก็ต้องตรวจ อย่างกรณี ที่เกิดขึ้นในคืนวันที่ 15 เป็นคืนวันจันทร์ นะครับที่ผ่านมาเนี่ยที่ต้องตรวจก็สืบเนื่องจากว่า ผู้ ใช้คำผู้ต้องขัง ผู้ถูกควบคุมนะครับน้องๆที่ ถูกควบคุมเนี่ยผู้ถูกควบคุมเนี่ย ไม่ต้องการจะแยก เรือนนอน ออกจากกัน นะครับ ทำไมต้องแยกเรือนนอนออกจากกันในกฎ เกณฑ์ในการดำเนินการที่ผู้ต้องขังที่เป็นกลุ่มเสี่ยง นะครับจำเป็นที่จะต้องถูกแยกออกไปอยู่ ในที่ควบคุมต่างหากนะฮะ ผู้ถูกควบคุมตัวตรงนี้เนี่ย ยืนยันว่าจะอยู่ร่วมกัน ก็เลยเป็นปัญหา เมื่อเป็นปัญหา ผบ.เรือนจำหรือผู้ที่เกี่ยวข้องราชทัณฑ์เนี่ย ก็ต้องเซ็ตเครื่องมือนะฮะเซ็ตเครื่องมือเพื่อมาตรวจโควิด นะฮะ เพราะเกรงว่าจะมีผู้ที่ติดเชื้อ แล้วแพร่กระจายออกไปก็จะ ต้องตรวจนะครับระยะเวลาทำไมต้องใช้เวลาพอสมควรเพราะการที่ไม่ได้ตรวจทุกวันเนี่ย มันก็ต้องเซ็ตเครื่องมือการเซ็ตเครื่องมือการดูแลในส่วนต่างๆเนี่ย ก็ใช้เวลา บ้างนะครับเวลาบ้าง และผู้คนที่เข้าไปในเรือนจำนั้นก็ไม่ใช่มีคนอื่นเลยนอกจากเป็นข้าราชการของ กระทรวงยุติธรรมของราชทัณฑ์ทั้งนั้นเพราะนั้นไม่มีอะไรซับซ้อน เพราะข่าวที่แสดงออกไปปุ๊บเนี่ยมันดูซับซ้อนสับสนผู้คนฟังแล้วงง ผู้ต้องขังในกลุ่มเสี่ยงนะที่มาจาก พิเศษธนบุรี ปรากฏว่าในก่อนคืนในก่อน วันจันทร์ที่เป็นเหตุดังกล่าวนั้นน่ะคือประมาณวันเสาร์วันศุกร์เนี่ยมีการตรวจพบโควิดที่บางแคเนี่ยครั้งเดียวถึง85รายตรงนั้นเนี่ยก็เลยเป็นเหตุที่ เราขีด วงของธนบุรีนะเป็นกลุ่มเสี่ยงต้องระมัดระวัง ซึ่ง ยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับว่ามันควรที่จะแยกออกห้องออกจากกัน แต่ ผู้ ถูกควบคุมตัว ซึ่งเป็น นักศึกษาดังกล่าวนั้นน่ะ ที่มาจากธนบุรี3คน และอยู่ที่พิเศษกรุงเทพ4คน มันบังเอิญนะครับบังเอิญเข้ามาจาก ธนบุรีและกลุ่ม4คนเนี่ยก็ไปตรวจพยานที่ศาลมาในระยะเวลาใกล้เคียงกันและมารวมอยู่ที่เดียวกันและเขาไม่ยอมแยกออกจากกัน มันก็เลยทำให้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นต้องเรียนว่าไม่ได้ซับซ้อน ไม่ได้ตรวจทุกรายนะฮะเราตรวจเฉพาะในกลุ่มเสี่ยงที่เขาไม่ยอมแยกออกกันและคนที่ยอมให้ตรวจก็มี9คนนะครับเป็นผู้ต้องขังนะต้องขังที่เข้ามาใหม่9คนก็ตรวจแล้วก็ไปรวมอยู่อีกห้องหนึ่งนะครับซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยมันต้องตรวจหมดทั้ง16คนแต่7คนไม่ยอมให้ตรวจ ไม่ยอมให้ตรวจมันก็พยายามจะตรวจก็ตรงไปตรงมานะครับคือข้าราชการก็ทำตรงไปตรงมา จนถึงที่สุดตรวจไม่ได้จริงๆก็แยกให้7คนเขาอยู่ด้วยกันนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ถึงแม้จะเป็นเรื่องสิทธิมนุษยชน แต่ในเรื่องของความมั่นคงปลอดภัย ในเรือนจำนะครับเขาก็ต้องปฏิบัติ นะก็ต้องปฏิบัติ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมเชื่อว่าท่านสื่อมวลชนเข้าใจนะครับไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย นะฮะแล้วผมเรียนอีกประเด็นหนึ่งเรื่องของจดหมายที่นำเอามาโพสต์ด้านนอกนั้นเนี่ย ก็เราก็ยืนยันว่า ไม่ใช่ ผู้ถูกกล่าวหานะครับผู้ถูก ควบคุมเนี่ย เป็นคนเขียนนะครับแต่เป็นข้อมูลที่มันอาจจะเกิดขึ้น ที่อยู่ในเรือนจำและมีการพูดคุยกับทนาย ในตอนนี้เรากำลังติดตามอยู่นะครับในประเด็นนี้ว่า จะดำเนินการแค่ไหนได้อย่างไร ก็คงมีประเด็นที่น่าสนใจก็คงประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ
ประเด็นในจดหมายที่บอกว่ามีข่าวลือว่าจะถูกทำร้ายเราได้มีการพูดคุยหรือตรวจสอบไหมคะว่าได้ข่าวลือนี้
ก็ทุกครั้งนะครับถ้ามีการถูก ควบคุมตัวเนี่ยมันก็จะมีข่าวออกมาว่าถูกทำร้ายผมก็เคย ไปพบ นะครับผู้ที่ถูกควบคุมตัวเนี่ย ก่อนหน้านี้เมื่อประมาณเดือนอะไร 2-3 เดือนที่ผ่านมาก็เคยมีไปนะผมไปดูว่ามันแต่เราภาพหลุดออกมาจำได้ไหมฮะที่มีภาพหลุดออกมาเนี่ยผมก็เคยมันก็มีลักษณะนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นเทคนิควิธีการ ของการทำงานของแต่ละฝ่ายแต่ละผู้คนนะครับมันเป็น โน้ตฮาวนะครับโน้ตฮาวซึ่ง สามารถเรียนรู้ ว่ากันไปนะครับเราก็ต้องหาทางแก้กันไปครับในอะไรที่ อย่างที่ กระทรวงยุติธรรมจะแก้ก็คือหมายความว่าเราสามารถ ส่งรูปภาพที่เขายังอยู่ปกติสมบูรณ์ดีให้ประชาชนได้เห็นได้ไหมอย่างนี้นะครับเพราะระเบียบเดิมทีเดียวมันต้องโพสต์ให้มันหน้าหมองหน้าคล้ำๆแล้วก็ถึงจะออกไปแต่ว่าเราลองมาคิดดูกันว่าวันนี้เราสามารถปล่อยรูปที่เขายัง สมบูรณ์แบบชัดเจนปัจจุบันตรงนี้ให้ผู้คนดูได้ไหมอย่างไรเนี่ยก็ขอเวลานิดนึงครับ
ตอนนี้ทั้ง7คนอยู่ด้วยกัน เห็นข่าวมาว่าตรวจโควิดอะไรอะครับทั้ง7คนเลยครับ
ก็เขาไม่ให้ตรวจเราก็ตรวจไม่ได้เพราะตรวจแล้วมันก็จะมีปัญหาไง นะการที่ไม่ให้ตรวจทางราชการจะให้ตรวจแล้วก็ถ้าเราสืบสาวเราเรื่องกันไปอีกมันก็จะกลายเป็นว่าต่อต้าน นั้นในส่วนของ ราชการเนี่ยจะดูแลเรื่องของความปลอดภัยได้ไหมอย่างไรแต่ผมก็ไม่อยากให้มันเป็นประเด็นนะครับก็เลยบอกว่าเราช้าๆไปก่อนเรื่องอย่างเงี้ยนะครับ
แต่ก็ยังอยู่ด้วยกัน7คนในห้อง
ครับครับครับเพราะธรรมดามันต้องแยกออกจากกันนะเพราะว่าที่มาจากธนบุรีก็ไม่ควรจะมารวมกับพิเศษกรุงเทพเพราะว่ามันเป็นจุดที่เกิด
ขังเดียวกัน
มาสดๆร้อนๆไงนะแต่ว่าในเมื่อน้องๆเขาไม่ยอมจะแยกออกจากกันเราก็จะต้องตรวจโควิดก็ตรวจได้แค่9คน7คนตรวจไม่ได้ก็เป็นอย่างนี้
จะมีการกลับเข้าไปตรวจใหม่ เป็นการตรวจในช่วงเวลากลางวันนะคะ
เขาไม่ได้บอกว่าให้ตรวจกลางวันกลางคืนคือหมายความว่าวันนั้นเนี่ยถ้าคุณจะแยกคนที่เป็นโควิดหรือไม่โควิดคุณต้องตรวจณบัดนั้น ถ้าเอาไปอยู่ปนกันคืนหนึ่งแล้วจะมาแยกตอนเช้าก็ไม่มีประโยชน์อะไรใช่ไหมครับ เขาก็เลยต้องตรวจเขาพยายามจะตรวจให้ได้แต่เมื่อน้องเขาไม่ให้ตรวจก็เลยไม่ได้ตรวจ ก็เลยต้องแยกห้องคนที่เขายอมให้ตรวจไปอยู่ห้องอื่น เรื่องมีแค่นั้นจริงๆนะครับไม่ใช่ ทำไมต้องไปตรวจกลางคืนไม่กลางคืนเพราะราชการเขาทำตรงไปตรงมา ถ้าผมทราบก่อนหน้านั้นผมจะคิดว่าอ้าว เขาอยากอยู่ด้วยกัน ไม่ให้ตรวจก็ไม่ต้องตรวจ แต่ว่าข้าราชการเขาทำตรงไปตรงมาครับ
นอกจากเพนกวินที่ อด อาหารนะครับคนอื่นเขาจะมีพฤติกรรมเลียนแบบนะครับในกลุ่มแกนนำครับ
ก็ยังไม่มีเกิดขึ้นน่ะถ้ามีเกิดขึ้นก็ว่ากันไป เราก็พยายามจะเปิดเผยรูปร่างหน้าตาให้สังคมเห็นโดยการดูระเบียบว่าเราจะทำระเบียบใหม่ได้ไหมอย่างไร
ส่วนจดหมายที่โพสต์นะครับคือจะเอาผิดในทางคดีครับปป
คือเท่าที่ตรวจดูนะครับถ้าเป็นการใส่ร้าย ทำให้ส่วนราชการเสียหายราชการส่วน ที่เสียหายก็ย่อมที่จะ รักษาสิทธิ์ หรือ กล่าวโทษอะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อรักษา สถานภาพของตัวเองไว้นะครับ
อยากถามเรื่องการโยกย้ายผบ.ครับ ที่มีเรือนจำพิเศษมีผบ.ใหม่ครับ คือมีการกำชับอะไรเป็นพิเศษไหมครับที่ผบ.รับตำแหน่ง
พรุ่งนี้ผมจะ conference ทั่วประเทศอีกนะครับเป็นการกำชับ ในการทำงาน ในช่วงบ่ายนะครับช่วงเที่ยงบ่ายๆพวกนี้ผมก็จะประชุม conference ทั่วประเทศว่า ให้ ระมัดระวังเอาจริงเอาจังทำงานตลอด24นะฮะตลอดสัปดาห์ เพราะ เรา ไม่ปล่อยให้เรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นอีกนะครับจะกำชับและประชุม พรุ่งนี้ มาด้วยกันก็ได้นะครับที่นี่ เพราะวันธรรมดาทำงานไม่ทัน คิดช้า ก็เลยต้องเสาร์อาทิตย์ด้วย โอเคครับสวัสดีครับ นะ